สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเลข 6 กันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ เลข 6 เขียนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆลองนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 ใช่ไหมคะเด็กๆ 6 ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ เด็กๆพูดตามครูค่ะ six 6 อีกครั้งนะคะ six 6 การบ้านหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านตัวเลข 6 และนับจำนวนหอยโข่ง เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีหอยโข่งให้สวยงามค่ะ หน้าที่ 2 หน้านี้หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักเลข 6 แล้วนะคะ ให้เด็กๆนับดอกไม้ในวงกลม แล้วโยงเส้นวงกลมที่มีดอกไม้ 6 ดอก ไปหาเลข 6 ที่อยู่ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีดอกไม้ในวงกลมที่มีจำนวนเท่ากับ 6 ดอก ทำได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าทำได้ไปลงมือทำกันเลยค่ะ